เราจะได้มีบรรทัดฐานว่าเออเดี๋ยวต่อไปเราจะจัดให้มีการละเล่นแบบนี้บ้างเนาะแต่ถ้าศาลมองว่า บุคคลใดจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นผิดมิได้ เพราะกฎหมายพรบการพนันเป็นประเภทกฎหมายประเภทห้ามเห็นไหมมันเป็นประเภทที่ต้องห้าม คือมึงจะทำมึงต้องขอ อ่าแต่กรณีมึงทำมึงไม่ขอแล้วมึงอ้างว่าก็แค่จัดเรามีหลักฐานว่าเราจัดเพื่อการละเล่นเรามีหลักฐานว่าเรามีคงมีคลิปว่าเนี่ยเราจัดให้กับชาวบ้านสำคัญคือมึงเก็บตังค์หรือเปล่า สำคัญคือเก็บตังค์หรือเปล่า จะเก็บไม่ได้ยี่สิบบาทสิบบาทสามสิบบาทก็ตามเนี่ยโดยที่จะมาอ้างว่ามอบให้กับการกุศลหรือจะมอบเป็นความสุขให้ใครก็ตามเนี่ย ตรงนี้มันไม่เกี่ยว ถ้าคุณอยากจะมอบความสุขให้กับคนที่มาร่วมงานก็ไม่จำเป็นต้องเก็บตังค์อ่าพี่น้องครับพี่น้องครับสิบเบอร์สองร้อยครับพี่น้องสิบฉลากสองร้อยครับสลากละยี่สิบครับพี่น้อง มันไม่สมเหตุสมผล คุณเสาวคนคุณกนกวรรณคุณปราณีคุณสังสามสวัสดีครับ นะครับฟังให้ดีนะครับ ผมเข้าใจแล้วล่ะการที่เดินทางมาหรือการที่พยายามจะออกตัวแรงๆก่อนว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นนะเอออยากจะมีการอุทธรณ์ฎีกาต่อนะคุกครับพี่น้องครับ ผมจะบอกให้เลยว่าคุกครับ นะ อ่านะครับสวัสดีคุณลำน้ำครับพี่พฤกษ์นะครับคุณชยาดาคุณพนิดาคือผมเข้าใจว่ามันเขิน คือตอนที่พยายามจะแก้ตัวเนี่ยบางทีมันก็พยายามชักแม่น้ำมันเขิน พรุ่งนี้ถ้าผลเป็นลบ ถ้าพรุ่งนี้ผลเป็นลบเตรียมตัว คุณจำไม่ได้เหรอมีคนคนนึงมาบอกว่าอะไร เออ เขาเรียกอะไรนะ เขาบอกว่าอะไรครับก็มีมีผู้ชายคนนึงมาบอกว่าเออกับนักกฎหมายบางคนเนี่ยเออเราไม่ไม่เอากันแล้วคือทะเลาะกันแล้วหรือทำนองนั้น นะครับเออไม่ค่อยถูกกันแล้วอะไรทำนองนั้นแต่การที่มีใครบางคนกำลังเดินทางมาหรือเดินทางมาแล้วเนี่ยเพื่อที่จะทำหน้าที่อันนั้นเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีก็ก็ก็ดีเหมือนกันถูกไหมครับแต่ ถ้าหากพรุ่งนี้ผลเป็นลบเมื่อไหร่ <laughs> ไม่อยากจะคิดหัว